ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກາບທັกทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นเนาะ สบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้สิเอาข้าวเมือสีเนาะพี่น้อง เอาข้าวเมือสีอยู่เรือนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวเบิด แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปสีข้าวโดนแล้วให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สีข้าวพี่น้อง ทางนั้นอันสาวปีใหม่ก็เปิดร้านเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ ไป เดี๋ยวเราสิเอาข้าวเมือสีแล้วเราจั่งสิมาร้านเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเอาลงได้หรือบ่เด้อพี่น้องมาคนเดียว มันเอาลงยากเดะ บ่คือแต่ก่อน บ่หั้นมากับจอนนี่ เรามาเอาอยู่เล้าเนาะ อันนี้ข้าวพี่น้อง ข้าวซุมมันบ่ได้ร่ายก็มี มันบ่ได้ร่ายหรืออิหยังจอมันแล้วมันเหี่ยออกเบิดนี่แหละพี่น้อง นุก ไป เดี๋ยวเราสิเอาข้าว เอากระสอบใส่มันเต็มเต็มเนาะ แล้วเราก็สิเอา เอาเมือ เอาเมือประมาณสองสอบซะ เอาเมือสองสอบเพราะว่าสีโรงสีน้อยมันสีได้บ่ค่อยหลาย แล้วก็สองสอบมันก็หลายแหละ กินก็เหิงเติบพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราสิเอาข้าวก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง ตอนนี้เราเอาข้าวลงมา เอาสามสอบซะ ทีแรกว่าสิเอาสองสอบ จึ๊บ นี่เด้ เอาใส่ซาเล้งเนาะพี่น้อง เอามาสีอยู่เรือน เดี๋ยวสิอัดเล้าไว้ แล้วก็สิขับซาเล้งเมือบัดนี้ไป ไปพี่น้องบัดนี้ เมือสบายดีป่าลุงแหน่
คุณปลุง
อืม ลงสุกติ บ่ขึ้นเด้นี่ แต่หนักเกิน ลงก่อน มันเป็นข้อไอ้พี่น้องในนี่ มันบ่ขึ้น ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະປີໃໝ່ກໍມາເປີດຮ້ານແຕ່ເຊົ້າເນາະ ດຽວน้องอั๋นสิสวยๆสิมา มานำหลัง
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ
ເອົາຖື ถือสิเอาเมือไว้พี่น้องเด้อ ไป ขับรถเมือเฮา แหกโค้งเบิ่งสิพาน้องโอนแหกโค้ง <laughs> ถือดีๆได้ลูกชิ้นเฮียเลย ฮอดแล้ว ไปลงมา เอาไปไว้เด้อ
ไว้ตู้เย็น
เออไว้ตู้เย็น ไป ให้อีแม่ไว้ เดี๋ยวสิเอาข้าวลงมาสีพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปสีข้าวโดน สีบ่ข้าว สีเป็นบ่ สีข้าวเป็นอยู่บ่ นี่ สี เดี๋ยวเราสิมาสีข้าวเนาะพี่น้อง เราก็ต้องตักข้าวขึ้น เพราะว่าเราเตรียมโรงสีแล้วนะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนทำอิฐเนาะ ตักข้าวขึ้น แล้วก็สี เราสิสีสองรอบพี่น้อง ข้าวมันจั่งขาว แต่มันก็จั่ง โรงสีมันจั่งสีสำบาย นี่เด้ เตรียมคุ แต่เราทันได้ ทันได้เปิดไฟ ทันได้เปิดสวิตช์ไฟ เปิดสวิตช์บัดนี้พี่น้อง มันสิเสียงดังเด้อบัดนี้ แล้วเราก็ปล่อยข้าวออกมาเนาะ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ສີສອງຮອບເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມັນຈັ່ງສິຂາວ ເຂົ້າມັນຈັ່ງສິຂາວ ແລ້ວກໍກາກມັນກໍສິໝົດ ບາດນີ້ເຮົາກໍຕັກເຂົ້າໃສ່ ຕັກໃສ່ ໂອ້ຍ ເຮົາກໍຕັກເຂົ້າເພີ່ມໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຈົນກວ່າເຂົ້າເຮົາຊິເບິດ ຖ້າຕັກສອງຮອບມັນກໍໃກ້ຊິເບິດກະສອບແລ້ວເນາະ ສີແປັບດຽວ ໃຊ້ເວລາບໍ່ເຫິງ ໄຄກວ່າເຮົາໄປສີຢູ່ໂຮງສີຢູ່ ມັນຍາກ ໄປ ດຽວເຮົາສີເຂົ້າກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວມາຖ້າເບິ່ງຕອນພຸ້ນ ຕອນໃກ້ຊິແລ້ວເນາະ ມາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາສີແລ້ວຮອບ ອັນນັ້ນຮອບແລກແລ້ວເນາະ ຮອບທຳອິດ ດຽວເຮົາຊິໃຫ້ມາເບິ່ງເຂົ້າ ນີ້ເດ້ ມັນກະມີກາກຢູ່ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ຂາວປານໃດເນາະ ດຽວເຮົາຊິສີອີກໜຶ່ງຮອບ ກໍຄືເຮົາຕ້ອງມາປັບມັນໃໝ່ ປັບອັນນີ້ເຂົ້າ ນີ້ພີ່ນ້ອງໝູນເຂົ້າ ໝູນເຂົ້າໃຫ້ມັນຈຳ ນີ້ພໍເຮົາໝູນເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍ ເຮົາກໍເອົາອັນນີ້ໃສ່ ເອົາຕົວໃໝ່ມາຮອງ ແລ້ວເຮົາກໍຕັກເຂົ້າຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັກເຂົ້າຂຶ້ນມານີ້ອີກ ຮອບນີ້ມັນໄດ້ເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອບທີສອງແມ່ນເຮົາເອົາໄປໜຶ້ງໄດ້ ເອົາໄປໝ່າໄດ້ ພໍເຮົາອັນນີ້ແລ້ວເຮົາກໍເປີດ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງເບິ່ງອັນນີ້ນຳ ປົກກະຕິຫັ້ນເຮົາບໍ່ເອົາໃສ່ກະສອບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າພື້ນທີ່ມັນແຄບເນາະ ເຮົາເອົາໃສ່ກະສອບເລີຍມັນກໍຈັ່ງສິບໍ່ຟຸ້ງກະຈາຍໄປໃສ ເປີດອີກໜຶ່ງຮອບ ເຮົາກໍຈະມາປັບໄວ້ ມັນສິມີມີກາກແຫຼກໆ ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສີຮອບທີສອງແລ້ວເນາະ ເຂົ້າມັນກໍຈະຂາວກວ່າເກົ່າ ຂາວກວ່າເກົ່າແລ້ວກໍໄດ້ເລີຍ ແລ້ວກໍບໍ່ມີກາກ ກ່ອນສີມັນກໍຍັງມີກາກຢູ່ນີ້ ເຂົ້າໃໝ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ຂາວຢູ່ບໍ່ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໃກ້ສິແລ້ວແລ້ວເນາະ ເດ້ ໝົດນີ້ກໍແມ່ນແລ້ວຮອບທຳອິດ ເຫຼືອແຄ່ ເຫຼືອແຄ່ໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແລ້ວບັດນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ເຂົ້າກໍສິຂາວປະມານນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຂາວປະມານນີ້ ຄັນເຮົາສີຮອບດຽວຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ມັນສິໄວຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຫາກ ເຮົາຕ້ອງປ່ອຍເຂົ້າຄ່ອຍໆ ແລ້ວສີຊ້າໆ ແລ້ວເຂົ້າມັນສິບໍ່ຂາວແບບນີ້ ນີ້ ເພາະວ່າຄັນເຮົາສີສອງຮອບມັນສິລະອຽດ ມັນສິສີເຂົ້າໄດ້ຂາວເນາະ ກະສິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກໂຕສອງສອບ ກະວ່າສິສີໄວ້ ໄປ ສີເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍສິເອົາໄປໄວ້ ບັດນີ້ກໍສິໄປອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງໄປນັ່ງຫຼິ້ນຮ້ານກັບປີໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຂາຍຂອງຊ່ອຍປີໃໝ່ເນາະ ບອບບີ້ກັບບ່າວສຸກເຫັນໄປອັນນັ້ນ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ສິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັงจากที่อันสีข้าวอยู่นี่แล้วเนาะ อันบ่าวสุกกับบอบบี้ไป ไปหาเห็ด เอ้ย ไปหาหน่อไม้แล้วมาเนาะพี่น้อง ไปได้เห็ดมาหมู่หนึ่งเนาะ ป๊า
สวัสด
เห็ดจนว่าเต็มหวดพี่น้องเอ้ย
ี อันนี้สิเห็ด เห็ดแซ่บซะ หอมหอม
มื้อนี้ได้กินอันนี้เห็ดพี่น้อง บอบบี้กับบ่าวสุกไป นึ่งนำแบ่งแกงใส่หน่อไม้นำเนาะ
เก่ง อืม เก่งหลาย บ่บีก็บ่
จนเต็มหวดเบิ่งติ
ไปมา
ป๊าดสิโธ่
บ่ใส่ส้งดอก ใส่อยู่บ่แม่เฒ่า เอามาใส่โลดบ่ใบขาม หึ
หลายคักขนาด แล้วก็ได้หน่อไม้นำ อันนี้อีแม่ซอย พากันแกงกินอันนั้น เที่ยงเด้อนี่ แกงกินซุมกันพี่น้อง ได้เทิงเห็ดได้เทิงหน่อไม้ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ອີແມ່ເອົາ ເອົາໜຶ້ງເຫັດ ໜຶ້ງເຫັດທີ່ອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກກັບບອບບີ້ອັນນີ້ໄປຫາໄດ້ມາ ໜຶ້ງເຫັດກັບຫຍັງນີ້
แก้วกับหนึ่งเฮ็ด
แกงหน่อไม้เด้ซะ
มันใหม่ท่านได้แกง
มื้อแลงว่าข้าวแกงหรือข้าวแกงทันแล้ว
แกง
อืมจ้ะ มาเด้อกินข้าวสู พริกแหน่เด้อแม่ กินข้าวก่อน มาพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาซิมอันนี้ก่อนซะ มาซิมเห็ดนี่ แซ่บบ่ น่าจะเคยกินอยู่พี่น้อง แต่น่าจะเหิงแล้วบ่ บ่ บ่เคย บ่เคยกินเห็ดอันนี้บ่จัก น้องอั๋นน่ะ ซิมเบิ่งก่อน อืม น่าจะ น้องอั๋นน่าจะเคยกินอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันได้บ่หลายพี่น้อง จำบ่ได้ว่าตัวเองเคยกินบ่ คิดว่ามันสิหืนคือเห็ดอันนั้นบ่หืนเนาะ คิดว่ามันสิขมมันสิหืนคือเห็ดข่าเห็ดดิน อืม
อันนี้ว่ายามนี่ยามฝนบานบานเนี่ยอันนี้ฝนบ่ได้ฮับบ่ได้
อืม
ใส่ว่าบ่ไปโรงเรียนฮะ ไขประตูเฮือนบ่ มีคนอยู่เฮือน พ่อบ่อันกัน
พอละ คิดว่ามันสิอันนั้นพี่น้อง คิดว่ามันสิโสิ อั่น ขมสิหืนหั้นนะ บ่แม่น แซ่บ อันนี้หมกปลา หมกปลาปีใหม่ ซื้อบ่นี่หมกปลา
เออซื้อมื้อเช้านี่ซื้อมาหมก
หมกเท่าใด
สิบพัน
สิบพันบ่นี่
เอาชนิดนี้สิพัด กินบ่หนึ่ง
ก็หลายแล้วบ่
โอ้
อืมเป็นตาแซ่บดีคลิปเก่าหรือคลิปใหม่
คลิปเก่า
ท่านได้ปิดว่าปันซื้อแล้ววะนี่ให้กินนี่
กู
ให้ขาดทุนภาษี
จะมาเบิดเลยไผกินไผซื้อ
เขาจะมาซื้อ
ซื้อปรุงไงบ่
อืม
เข้าไปเซนี่สิซื้ออิหยังน้อมาขายอีก
เขาขายปุงใหญ่ไปสองปุงเนาะ ไผสิเข้าไปสิ
โอ้ยสัตว์กูกินหนึ่งเห็ด
กูนะ
มื้อใด
สองสามมื้อแซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูเห็ดหนึ่งเนาะกับแจ่วอืม
มื้อแดงแกงหน่อไม้
อืมข้อยอยากแกงหน่อไม้ผู้หลายๆกว่า
หน่อไม้น้อยเดียว
แป๊บซี่
เพราะว่าเอาใส่แกงหน่อไม้หลายๆจั่งแซ่บไป พี่น้องเอ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ว่าเอามันออกไปไว้ยังในเฮือ